สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการภูธารานะคะ วันนี้จะมานำเสนอแปลงที่ติดน้ำยังมีอีก3แปลงนะคะ อันนี้เป็นทางเข้าของโครงการเป็นถนนหินคลุกกว้าง 12 เมตรนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้า มีน้ำบาดาลให้พร้อมนะคะ แล้วอันนี้เป็นสะพานของโครงการที่ข้ามคลอง นี่เลยค่ะ วันนี้น้ำค่อนข้างเยอะเลย อันนี้เป็นด้านหลังของแปลงที่เราจะขาย3แปลงวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้ชมบริเวณโดยรอบของโครงการ อันนี้เป็นไฟฟ้า เสาไฟฟ้าที่ดึงเข้ามาให้แล้ว และน้ำก็เป็นน้ำบาดาลนะคะ ที่ผ่านหน้าที่ให้หมดแล้ว ด้านขวามืออันนี้จะเป็นสำนักงานขายของเรานะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นทางทิศเหนือนะคะ จะมีต้นจามจุรีสวยมากเลยค่ะแปลงนี้ เดี๋ยวเริ่มจากด้านหลังของแปลงดีกว่านะคะ จะได้เห็นว่าของเราติดน้ำจริงๆนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศในแปลง นี่เลยค่ะ เห็นวิวเขาสวยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าแปลงไหนมีต้นไม้อยู่ในพื้นที่ เราก็จะให้ไปด้วยนะคะ ส่วนแปลงนี้เป็นแปลงที่ 4 เนื้อที่ 622 ตารางวานะคะ ก็คือไร่กับ2งานกว่าเลย จะได้ต้นจามจุรีที่สวยมาก เป็นแลนด์มาร์คของโครงการเลยค่ะแล้วก็จะมีต้นมะม่วง ต้นสัก แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ได้ไปด้วยเลย จะพาชมนะคะว่าตรงนี้ติดน้ำจริงๆ นี่เลยค่ะ ติดน้ำ แล้วก็ได้วิวเขา นี่เลยค่ะ วิวเขาแปลงนี้เป็นแปลงที่ 4 นะคะ จะติดถนน2ด้าน ได้วิวเขาทุกมุมค่ะ นี่เลย พื้นที่ของในแปลงก็ตามรั้วคาร์บอยเลยค่ะ ไปจนถึงด้านหน้าที่มีต้นจามจุรี แล้วก็ทางด้านซ้ายมือที่เป็นรั้วคาร์บอยนี่นะคะ กว้างมากค่ะไร่กับ2งานเลย ขายอยู่ตารางวาละ 7,700 ค่ะราคาอยู่ที่ 4,789,400 นะคะเนื้อที่1ไร่กับ2งานกว่าๆเดี๋ยวจะพาชม ด้านหน้านะคะ นี่นะคะได้วิวเขาจริงๆค่ะล้อมทุกมุมเลย ส่วนด้านหน้าจะเป็นเฟส1ที่จัดสรรนะคะ ที่หมดไปแล้วแล้วก็กำลังจะมี เพื่อนบ้านมาปลูกบ้านอยู่นะคะหนึ่งหลังซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้ อันนี้ทิศนี้เป็นทิศเหนือนะคะ ทิศนี้เป็นทิศเหนือแล้วก็ จะมีวิวเขาด้านข้างที่อยู่ด้านหลังสำนักงานขายตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวเขาสวยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ วิวเขาตรงนี้นะคะจะเห็นหมอกสวยมากเวลาที่ฝนตก เป็นจุดจุดหนึ่งที่คนขายชอบมากค่ะตรงนี้จะถ่ายรูปเก็บไว้อยู่เป็นประจำเลยตอนที่ฝนตกนะคะ นี่เลยค่ะตรงไหนก็ไปเห็นวิวเขาหมดเลยแล้วก็ใกล้ถนนทางหลวงเส้น3222บ้านนาแก่งคอยค่ะเข้ามาแค่นิดเดียวค่ะประมาณแค่30กว่าเมตรก็จะถึงที่เลย นะคะ โครงการของเรามีถมดินให้แล้วนะคะดูจากพื้นที่แล้วค่อนข้างสูงนะคะถมดินแล้วมีน้ำมีไฟให้มีรั้วคาร์บอยแล้วก็มีต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่แถมมาให้ด้วยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของแปลงนะคะ น่าจะกว้าง 31.5 เมตรกว้างมากๆค่ะ แล้วก็ติดถนน2ด้านเลย ด้านหน้าของแปลงจะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตรนะคะ เข้าออกสะดวกมากๆเลย นี่เลยค่ะอันนี้มาถึงด้านหน้าของแปลงแหละ พาชมด้านหน้านะคะ ว่าห่างจากถนนเส้น เมน 12 เมตรแค่นิดเดียวค่ะคือติดเลยอะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นถนนทางเข้านะคะเป็นซอยที่1ค่ะ ซอยเพชรดีนะคะ ติดกับซอยเพชรดีก็จะเป็นสวนสาธารณะที่เราใช้ร่วมกันนะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นวิวเขาด้านหน้า นี่ค่ะทางทิศเหนือ แล้วก็เพื่อนบ้านที่กำลังปลูกบ้านแล้วนะคะ และนี่เป็นถนนคอนกรีตที่แจ้งไว้นะคะว่าเข้าซอยมาจะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 8 เมตร หน้ากว้างของแปลงที่ 4 อยู่ที่ 31.5 เมตรค่ะ ตามแนวรั้วคาร์บอยเลย นี่นะคะ 31 เมตรค่ะและจุดสิ้นสุด ในแปลงสวยมากๆค่ะวิวเขาล้อมไปหมดเลย สวยงามไม่แพ้เขาใหญ่ค่ะถ้าท่านใดคิดว่าอยากจะปลูกบ้านพักผ่อน ยามวันหยุดสักหนึ่งหลัง แนะนำที่โครงการภูธารานะคะที่ ไม่แพ้เขาใหญ่ค่ะสวย แล้วเดินทางสะดวกจากกรุงเทพเพียงแค่ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ แล้วหน้าโครงการของเราที่เป็นถนน เส้น322หน้าโครงการกำลังขยายเป็น4เลนแล้วค่ะ จะสะดวกมากๆกว่าเดิม นะคะวิ่งมาจากกรุงเทพคราวนี้สบายเลย อันนี้เรามาถึงแปลงที่3นะคะแปลงที่3เนื้อที่จะไล่กับ65ตารางวานะคะหน้ากว้างทั้งหมด32เมตรค่ะ และถัดไปด้านในอีก1ล็อกเนื้อที่จะ398นะคะ ราคาตารางวาละ 6,900 เท่ากันค่ะแปลงที่2ก็จะอยู่ที่ 4.7 ล้าน กว่าๆนะคะส่วนอันนี้จะเป็นแปลงที่3ติดน้ำเหมือนกันค่ะด้านหลังติดเหมือนกันเลย นี่เลยค่ะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่2นะคะ นี่เลยค่ะจะเป็นแปลงที่2หน้ากว้างเท่ากันนะคะ32เมตร ได้วิวเขาเหมือนกันค่ะเข้ามาในซอยนิดเดียวค่ะเพียงแค่60กว่าเมตรก็ถึงแล้วนะคะ ส่วนใหญ่พื้นที่ในแปลงไม่ต้องถมแล้วนะคะโครงการทำไว้ให้สูงมากๆเลย นี่ค่ะเนื้อที่398ตารางวาละ 6,900 นะคะราคาอยู่ที่ 2,746,200 นะคะ แล้วอันนี้เป็นแปลงที่3ค่ะเนื้อที่465ตารางวาละ 6,900 ค่ะราคาอยู่ที่ 3,208,500 นะคะ ได้วิวเขาได้ถนนได้น้ำได้ไฟได้รั้วคาร์บอย นะคะ แล้วก็แปลงที่4เนื้อที่622ตาราง622ตารางวานะคะราคาอยู่ที่ 4.7 ล้าน กว่าๆนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ เดี๋ยวให้ชมด้านข้างของโครงการอีกทีนะคะ ว่าเห็นวิวเขา สวยขนาดไหน นี่เลยค่ะ ขนาดด้านข้างนะคะ เห็นวิวเขาสวยมากๆ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สำหรับการปลูกบ้านของที่นี่นะคะ ไม่ต้องตอกเข็มค่ะ เพราะแก่งคอยเขาจะมีความเป็นหินเยอะ มีความแข็งแรงมาก ก็คือไม่ต้องตอกเข็มค่ะ ประหยัดไปได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะปลูกบ้าน สะดวกมากค่ะ ที่ของเราก็ปรับให้แล้วนะคะ มีถมเพิ่ม นี่ค่ะ ให้ชมอีกที อันนี้แปลงที่ 4 นะคะ จะมีเนิน แล้วก็ จะมีต้นจามจุรีนี่เลยค่ะ ที่เป็นแลนด์มาร์คของเรา ต้นของเขาใหญ่มากๆค่ะ ถ้าทำบ้านบนต้นไม้นะคะ แล้วก็ ชมวิว ของโครงการนะคะ ก็คือเป็นวิวเขาด้านนี้ ด้านหน้าทิศเหนือ นะคะ หรือว่าด้านข้าง ก็ได้ค่ะ สวยมากๆ อันนี้กำลังเดินกลับมาที่ถนนเส้นเมนแล้วนะคะ อันนี้เป็นเฟส2ค่ะ ส่วนเฟส2ก็ยังมีอยู่หลายแปลงนะคะ แต่ส่วนติดน้ำจะหมดแล้ว ก็จะมีเป็นแปลงที่ไม่ติดน้ำแต่ก็จะได้วิวเขาสวยเหมือนกันค่ะ มี200กว่าตารางวา180 190ยังมีอีกหลายแปลงเลยค่ะ ถ้ายังไงสนใจ โทรสอบถามโอได้นะคะ ได้ที่เบอร์โทร 0864988022 ค่ะ หรือ ID Line 0864988022 ค่ะ แล้วมาอยู่ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ